JK โนนำเสนอให้ชมบ้านพร้อมที่ดินปรับลดราคาพิเศษนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน ปรับลดราคาเหลือ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ จาก สี่ล้านห้าแสนบาทนะคะ ที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ และมีหัวไร่ปลายนานะคะ ที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยเพิ่มเติมได้อีก สองร้อย ตารางวานะคะ รวมแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่ง ไร่ด้วยกันค่ะทุกท่าน ติดธารน้ำเขื่อนพลวง มีน้ำล้อมรอบน้ำไหลตลอดทั้งปีจากเขื่อนพลวงนะคะ พร้อมบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังค่ะ บรรยากาศดี อากาศเย็นสบายนะคะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะทุกท่าน โอบล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ และมีเพื่อนบ้านค่ะ แต่ก็อยู่ห่างๆกันนะคะ เป็นส่วนตัวค่ะ ไม่แออัด ไม่พลุกพล่านนะคะ สบายๆค่ะ สามล้านห้าแสนบาท สามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นรีสอร์ทได้นะคะ อยู่ใกล้เขาคิชฌกูฏค่ะ อยู่ใกล้คาเฟ่ Guzzy คาเฟ่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ แปลงนี้ บ้านพร้อมที่ดิน สามล้านห้าแสนบาท เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่ง ไร่นะคะ เพราะว่ามีพื้นที่งอกนั่นเองนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริง หรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดนัดล่วงหน้า ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ